สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูเจนะคะ ที่เป็นขนมหวานเจถึง สาม สูตรด้วยกันนะคะ แบบไม่อบมาฝากกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกกันเลยค่ะ
กวาดเอาให้หมดเนาะ อันนี้เราทำเองนะคะ จากนมสดนะคะ แล้วก็ใช้สารแทนความหวาน แล้วก็ใช้เนยนะคะ อันนี้จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาลอยู่นะคะ แต่ยังติดนมข้นหวานในทำการทำทำสูตรต่างๆนะ อันนี้ช่วยได้ เดี๋ยวเราไปตั้งไมโครเวฟให้พออุ่นนะ ค่ะ ทีนี้พออุ่นแล้วนะคะ เราจะร่อนนะคะ ในส่วนของผงโกโก้ไปลงไปนะคะ ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะใช้ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ร่อนลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะคนผงโกโก้นะคะ กับนมข้นหวานให้เข้ากันนะคะ จนเนื้อหนึบหนับเลยนะ เพราะว่าเราเอาน้ำนมข้นหวานนะคะ ไปเข้าให้มันอุ่นๆแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ เนื้อมันจะหนึบหนับไวขึ้นนะคะ เราจะคนกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาเข้าตู้เย็นนะ โดยที่เราจะแรปทิ้งไว้นะคะ พยายามคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กดนะคะ ให้ผงโกโก้หมดผงเลยนะคะ อันนี้หวานกำลังพอดีนะคะ ไม่หวานเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะใช้นมสด เอ้ย นมที่เราทำเองนะ นะคะ ก็ในลักษณะนี้ค่ะ เราแรปปิดไว้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ในตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเริ่มปั้นกันนะคะ หลังจากผ่านไป หนึ่งชั่วโมง มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราเตรียมช้อนไว้หนึ่งอันนะคะ การปั้นนะคะ เราก็ตักค่ะ จากช้อนนี่แหละ มันจะแข็งๆแล้วใช่ไหม แข็งมากเลย แล้วก็ผง chocolate นะคะ ไอ้ผงโกโก้อย่างนี้นะคะ เราก็ปั้น เห็นไหมคะ มันจะไม่ติดมือเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกันนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดจานในจานกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นช็อกบอลน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอันต่อไปกันค่ะ เราก็
เป็น
นมถั่วเหลืองนะคะในเซเว่นได้ค่ะแต่อันนี้นะคะเลือกใช้น้ำนมถั่วเหลืองที่ทำเองนะคะสูตรอยู่ข้างล่างนี้นะคะใช้น้ำนมถั่วเหลืองนะคะสองถ้วยตวงค่ะ นะคะสองช้อนชานะคะ และคนวุ้นนะคะให้อิ่มตัวนะคะแช่ทิ้งไว้นะคะโดยประมาณนะคะประมาณสิบนาทีนะคะแล้วถึงไปตั้งไฟกันค่ะ ระหว่างรอผงวุ้นอิ่มตัวนะคะเรามาเตรียมผงมัทฉะชาเขียวกันนะคะโดยเราใช้ผงมัทฉะชาเขียวนะคะสองช้อนชาค่ะเอาแบบเข้มข้นเลยนะ แล้วคนผสมกันค่ะ แล้วพักทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ พักทิ้งไว้นะคะ คนผงวุ้นนะคะกับนมถั่วเหลืองนะคะให้เข้ากันนะคะจนเดือดนะคะ หลังจากเดือดแล้วนะคะให้ใส่ผงมัทฉะชาเขียวนะคะที่ละลายไว้นะคะ เอาค่ะผสมกันนะคะให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่สารแทนความหวานนะคะแทนน้ำตาลไปสองช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันนะคะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องปรุงให้นั่นก่อนบางทีเราเพราะว่าเราจะไปเขาเรียกอะไรนะไปปรุงรสนะคะด้วยกับด้วยตัว น้ำผึ้งอีกทีก็ได้นะคะเวลาจัดเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวรอให้มันเย็นสักครู่แล้วเราไปใส่พิมพ์กันค่ะ ทีนี้นะคะเราเทใส่พิมพ์กันนะคะ จากเซตตัวนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟด้วยท็อปปิ้งนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ราดตกแต่งด้วยท็อปปิ้งนะคะ ซึ่งเป็นท็อปปิ้งเมเปิลนะคะ แอปเปิลนะคะ ใส่แอปเปิลไซรัปนะคะ ตัวนี้คนกินเจทานได้นะคะ เมนูเจนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่น่าทำนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจช่อง raksukkapaap ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ